อ่าโอเค อ่าตอนนี้วันที่สี่เดือนแปด สองพันยี่สิบ เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ก็เดี๋ยวมาเดิน quest นิดหน่อย อ่ายังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่อง เดี๋ยวจบ quest ค่อยตั้ง <laughs> อ่ะ ไปคุยกับ Old Legend Teller คนแก่ผู้เป็นตำนาน นี่ไง คนนี้ อุ้ย หญิงชราได้กลับมามีชีวิตในร่างของ Bakonawa เฮ้ย Bakonawa นี่เป็นเพศเมียเหรอเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย ในไม่ช้านางจะมาทำลายล้างหมู่บ้าน เราต้องทำให้เธอสงบลง ถ้ามันจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่มากขึ้น อ๋อ เป็น เป็นแบบเนื้อเรื่องต่อ ต่อเนื่องจากไอ้ที่เนื้อเรื่องที่เราไปช่วยชาวบ้านวางกับดักอะนะ เอ่อ เลือกข้อไหนวะเนี่ย
จะช่วยมั้ง
เอ่อ ความเสียหายที่มากขึ้นทำให้ Bakonawa สงบลง ผมขอเลือกทำให้ Bakonawa สงบลงก่อนละกัน หญิงชราได้เผชิญหน้ากับความตายที่ไม่ยุติธรรมเพียงเพราะความเห็นแก่ตัวของชาวบ้าน นางเป็นเพียงแค่มารดาผู้ที่รักบุตรชายของเธออย่างสุดหัวใจ หากเราสืบหาจากที่อยู่ของบุตรชายของเธอและมาทำพิธีกรรมจากสิ่งของของบุตรชายของเธอ ของเยอะจังเลยเนี่ย ของของเธอของของบุตรชายของ โอ้ย
อืม
วิญญาณที่กระวนกระวายของนางคงจะสงบลงบ้างและนางจะได้ไม่ทำร้ายพวกเรา ไม่ได้ครับ ชาวบ้านประท้วงนะ ชาวบ้านค้าน ท่านไม่สามารถหยุดเจ้าสัตว์ร้ายด้วยวิธีนั้นได้ คนแก่ก็บอกว่าแน่นอนมันไม่ง่ายเลยที่จะสืบหาที่อยู่ของคนที่จากไปแล้วกว่าร้อยปี ท่านไม่คิดว่ามันจะคุ้มค่ากับการลองหรอ ได้โปรดช่วยพวกเราจากความทุกข์ยากด้วยเถอะ ข้าจะช่วย โอเค ท่านจะทำมันหรือไม่ สืบเนื่องตามตำนานบุตรชายของหญิงชรานั้น เดินกระโผลกกระเพกและเป็นพ่อค้านักเดินทางที่ขายตุ๊กตาไม้ นั่นมันสเลดพีซ สเลดพีช ที่เขาทิ้งไว้ แต่ชิ้นส่วนมันเล็กและได้รับความเสียหาย มันยากที่จะพิสูจน์มัน ก่อนอื่นนำมันมาให้ข้าไปตามทางนี้ ท่านจะพบกับหลานสาวของข้า ใกล้ๆกับท่าเรือ นำสเลดพีชจากที่นั่น เอ่อ แล้วมันไม่ให้เลือกข้อมูลไอ้ความเสียหายอะไรนั่นเหรอ อยากรู้จังเลยอะว่ามันจะคุยยังไง มันไม่ให้เลือกแล้วอะมันบอกว่าโปรดนำเสลด ท่านจะพบกับหลานสาวของข้าใกล้ๆกับท่าเรือ หลานสาวใกล้ๆกับท่าเรือ คนนั้นแน่เลย ไปไปไปใกล้ๆท่าเรือ จริงๆวิ่งไปก็ได้นะเพื่อความรวดเร็ว แต่ผมอยาก backslide ไป
ทำเสร็จแล้วผมจะรอทำ Port Malaya ก่อนค่อยกดคูณแล้วส่งทีเดียวเลย
อ๋อ หลานสาว หลานสาวอยู่ใกล้ท่าเรืออ๋อนี่ไง นี่ไง คุยจากทางนี้ก็ได้ น่าจะได้นะ คุยได้ เสด็จพีทเหรอ ทำไมท่านถึงต้องการอะไรที่แทบจะจำไม่ได้เนี่ย ข้าจะให้ ที่ตามต้องการรีบไปหา Origin Teller ตอนนี้ข้ามี Slate Piece แล้ว อ่ะ แค่เนี้ย ไม่ต้องทำอะไร ก็คือมี Slate Piece อยู่ที่ตัวอยู่แล้ว ไปกลับไปหา ชายแก่ผู้เป็นตำนานอีกครั้งหนึ่ง ดีมาก ถ้ามี Slate Piece เก็บรักษาไว้ ห้ามทำมันหายล่ะ มันจะเป็นประโยชน์มากในการสืบหาตำนาน ข้าได้ยินมาว่ามีชายคนหนึ่งอาศัยลำพังด้วยตัวของเขาเองที่ปลายทางของ ส่วนตะวันตกเฉียงเหนือของ Forest Field ข้าได้ยินมาว่ามีบางคนเจอตุ๊กตาไม้ที่นั่น มันเป็นที่ที่ช่างห่างไกลเกินกว่าที่พวกเราคนธรรมดาสามารถไปได้ ท่านช่วยไปที่นั่นแทนพวกเราได้ไหม ไปเองสิ คำอธิบายของท่านช่างคุมกันดีอ่ะจัดไป เราจะช่วยเขานะ เจ้ามีจิตใจที่ดีมากเลยพ่อหนุ่มอะไรเราตัวละครหญิง ที่นั่น อยู่ที่สุดปลายทางของทางตะวันตกเฉียงเหนือของป่า หลังจากที่เจ้าผ่านสะพานและไปยังทางตะวันตก เจ้าจะเจอกับมารยาอิมมิแกรนต์ ขอให้เจ้าโชคดีเพื่อเป้าหมายของเรา ไป ขอบัฟหน่อยครับ
แบบยักษ์ตาเดียว
ขอบัฟหน่อย ขอบัฟหน่อย ทางตะวันตกเฉียงเหนือของ Forest Field ใช่ใช่แมป
ยักษ์ตาเดียว
แมปยักษ์ตาเดียว ไป คราวนี้หมดจริงๆ หมดแบบหมดเกลี้ยงเลย หนึ่ง เอส พี เนี่ย ใช้ skill อะไรไม่ได้เลย
ยังพอมีเทโออยู่ นี่นี่นี่คุยเลยเดี๋ยวเคลียร์ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน มารยาอิมิแกนนี่ไง ตอนนี้ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน อ่ะ อุ้ย เจ้าต้องมีจิตใจที่กล้าแกร่งที่จะไปยังที่ห่างไกลหลายวันมานี้ Port Malaya เป็นเช่นไรบ้าง ข้าได้ยินมาว่ามีสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่ที่ทะเลสาบ Bakonawa คอยคุกคามชาวบ้านอยู่เป็นประจำ ข้ามึนตึ๊บเลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น เพราะข้าอยู่ที่นี่ตลอดเวลา ท่านคือพ่อค้านักเดินทางที่เคยมาขายตุ๊กตาไม้ใช่ไหม ข้าไม่รู้เรื่องพ่อค้านักเดินทางแต่ตุ๊กตาไม้ แล้วก็ยกตัวอย่างสิ่งของให้ดูนะ ท่านหมายถึงสิ่งนี้ใช่ไหม ข้าก็ไม่รู้ชัดเจนหรอก แต่ข้าคิดว่ามันต้องเกี่ยวกับสิ่งที่ข้าได้ยินมานานมากแล้ว อ๋อเลือกข้อไหนวะเนี่ย ท่านมาทำอะไรที่นี่ ท่านรู้เรื่อง Slate Piece หรือเปล่า เล่าเรื่องราวให้ข้าฟังที ใครคือพ่อค้านักเดินทางอ่ะทีละข้อเลยละกัน ท่านมาทำอะไรที่นี่ ไหนๆก็จะเสพเนื้อเรื่องอยู่แล้ว ข้าชอบที่นี่ ข้าตัดสินใจแล้วว่าจะอาศัยอยู่ที่นี่ ที่นี่ไม่มีพันธะอะไรเลย สำหรับข้าแล้วมันยิ่งกว่าอยู่บนสวรรค์อีก อ๋อ อ่ะอันนี้ก็คุยเหมือนเดิมนะ อ่ะเลือกท่านรู้เรื่อง Slate Piece ไหม นี่เป็น Slate Piece ที่เก่าแก่เสียใจด้วยนะ ข้าไม่เคยเห็นมันมาก่อน ดูเหมือนจะมีตัวอักษรอยู่นะ แต่ข้ามองเห็นไม่ชัดเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คำใบ้ quest เล่าเรื่องราวให้ฟังที่ มันเป็นเรื่องราวทั่วๆไปอะนะ ชายที่บาดเจ็บซึ่งไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ย มาหาข้าที่บ้านและขอความช่วยเหลือหลังจากนั้นเขาก็หายตัวเขาก็ได้ทำตุ๊กตาไม้ ซึ่งใช้ในการขับไล่ปีศาจร้าย เป็นสิ่งที่ใช้ตอบแทน จากนั้นเขาก็ได้ออกจากบาโยมาฮิวากาไป เขาไปจากบาโยมาฮิวากาเหรอ ตามที่ข้าได้ยินมานะมันมันถูกต้องแล้ว แต่เรื่องราวมันเป็นเรื่องที่นานมาแล้วอ่ะข้างข้าก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ จากหมู่บ้านบาโยมาฮิวากาเนี่ยใช้ keyword มาลายา หรือ Bakonawa บางทีข้าจะสามารถค้นหาที่อยู่ของพ่อค้านักเดินทางได้ อ๋อ ได้ quest มาแล้วนี่ไง ต้องไปหาพ่อค้านักเดินทางนะ Meet the Malaya Setter ในบาโยมาฮิวากา Village ไม่แปลด้วย ข้าจะเล่าให้ฟังอีกครั้ง ชายที่บาดเจ็บซึ่งไม่เคยเจอมาก่อนมา อ๋อ อ๋อ โอเค ไปกลับไปป่าข้างล่างแบบนี้
เดินช้าทั้งคู่
เออ ไม่ได้บัฟไง โอเค จากนั้นให้ไปหาตามหาพ่อค้าคนนั้นเหรอ อยู่แถวแถวกลางแมป วิ่งเลยแล้วกัน โอเค พอมาถึงตรงนี้ก็คุยกับมารยาอิมิแกนตัวนี้ ตุ๊กตาไม้เหรอ มันมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับมัน ท่านคงไม่เคยได้ยินเรื่องทั้งหมดใช่ไหม คงได้ยินมาแค่นิทานปรัมปราใช่เปล่า เอ่อ เล่าให้ข้าฟังหน่อย มันเป็นเรื่องไร้สาระนะ ข้าเลยไม่ใส่ใจมันมากนัก เมื่อนานมาแล้วเนี่ย นักดาบทั้งห้าได้ต่อสู้กับ Bakonawa สี่คนได้เสียชีวิตลง และอีกหนึ่งได้ฝากรอยแผลฉกรรจ์ไว้ที่สัตว์ประหลาด แต่ในทางกลับกัน มันก็ได้ฝากรอยแผลฉกรรจ์ไว้ที่ขาของเขาเช่นกัน หลังจากหลบหนีมาได้ Bakonawa เนี่ยได้กลายร่างเป็นมนุษย์และไล่ตามนักดาบไปอย่างเงียบๆ นักดาบคนนั้นได้ทำตุ๊กตาไม้ที่สามารถหลบหนีจากสัตว์ประหลาดได้ นี่เป็นเรื่องราวตอนจบที่ไม่มีข้อสรุปอะไรเลย ข้าได้ยินมาว่ามันมีบันทึกที่นักดาบคนนั้นทิ้งไว้ แต่ข้าไม่เข้าใจว่าเขาควรจะทิ้งไว้มันไว้ที่ที่ซึ่งห่างไกลผู้คนแทนที่จะเป็นมาลายา ข้าอยากเห็นบันทึกนั่นจัง บันทึกนี้ได้จากได้จารึกไว้ที่ศิลาข้างหน้านี้ อย่างไรก็ตามหินก้อนนี้ได้รับความเสียหายและมีบางส่วนที่แตกกระจาย มันคงยากในการรวบรวมขึ้นมาเพื่ออ่าน สำรวจก้อนหินข้างหน้า อ่ะ ก้อนหินนี้ใช่ไหมนี่ อ่ะ เจอแล้ว พังยับเยิน บันทึกนั่นไม่สามารถบ่งชี้ได้อีกต่อไป เมื่อนำ slate piece ใส่ลงไปในช่องกำแพง มันใส่ได้พอดีเป๊ะ เหมือนกับจิ๊กซอว์ ข้อความมันยังไม่ชัดเจน แต่ท่านยังคงสามารถอ่านมันได้ บันทึกที่ทิ้งไว้โดยนักดาบเมื่อหลายปี เมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว บอกว่า หลังจากต่อสู้กับ Bakonawa เนี่ย ข้าได้รับแผลฉกรรจ์กลับมา และยังมาที่นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สิ่งเดียวที่ข้าทำได้ ตึ๊ดตึ๊ด นั่นคือ วางตึ๊ด ตุ๊กตาไม้ไว้ในที่สัตว์ร้ายจะมา บางครั้งก็กลายเป็นร่างเด็กหรือแม้กระทั่งหญิงชรา ข้ารู้ว่า Bakonawa ได้คอยตามล่าข้ามาอย่างเงียบๆเพื่อสังหารข้า เพราะว่าการบาดเจ็บสาหัสจากการฝากรอยแผลไว้ที่สัตว์ประหลาด มันย้อนเข้าตัว มันต้องการเวลาเกือบร้อยปีเลยสำหรับ Bakonawa ที่จะดูดซับพลังงานจากดวงจันทร์ ที่จะทำให้ฟื้นคืนพลังเหมือนเดิม จงระวังวันที่ดวงจันทร์หายไป วันนั้นมาถึงจะมาถึงเมื่อ Bakonawa ออกอาละวาด แต่มันต้องใช้เวลาเกือบร้อยปี คงมีใครสักคนที่ดีกว่าข้าและจัดการเจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้ ข้าจะไว้ใจเฉพาะคนที่มารับช่วงต่อจากข้าเท่านั้น เป็นไปได้ไง เรื่องราวโกหกถูกบอกกล่าวโดย Bakonawa เมื่อตอนที่มันกลายร่างเป็นหญิงชราเพียงเพื่อที่จะตามล้างแค้นนักดาบของคนคนนั้น ได้กลายเป็นตำนานเล่าขานเป็นร้อยร้อยปี ข้าพบว่า Bakonawa เนี่ยเป็นเพียงแค่สัตว์ร้ายกระหายเลือดเท่านั้นเอง ข้าจะเล่าสิ่งที่ข้ารู้ให้กับ Old Legend Teller ในมาลายา อ๋อ จริงๆอ่ะ มันเป็นเหมือนตำนานแต่งขึ้นนะนะ เหมือนเหมือนไอถูกแต่งขึ้นมาแต่จริงๆแล้ว Bakonawa เนี่ยมันก็คือสัตว์ร้ายแค่สัตว์ร้ายแค่นั้นเอง มันไม่ได้แปลงร่างเป็นหญิงชราหรืออะไรที่ที่เราได้ได้รู้จักตำนานนะ เออ อ่ะ กลับไปรายงาน รายงานผู้เฒ่าที่เป็นตำนาน แต่ไอเรื่องที่นักดาบห้าคนไปสู้กับ Bakonawa เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงที่ตายสี่แล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่ง เพราะว่าไอคนบาดเจ็บเนี่ยมาทำหลักฐานร่องรอยไว้ ว่าได้ รับบาดแผลอะไรจริงๆ แต่ไอเรื่องที่ Bakonawa เปลี่ยนเป็นหญิงเด็กสาวหรือหญิงชรานั่นน่ะ นักดาบมันบอกว่ามันไม่จริง มันเป็นแค่สัตว์ประหลาด เอ๊ะ แต่ว่ามันก็รู้สึกว่า Bakonawa ตามมาอยู่นะ ตามมาสังหารอยู่นะ เออ หรือว่าจะจริงวะ เริ่มงง เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปอ่านอีกทีละกัน อ่ะ ถ้าคุยไก่ตัวนี้ส่ง quest เลยไหมเนี่ย
กับผู้พันเซนเดอร์ส่ง quest เลย
โอเค งั้นก็กดคูณไว้อยู่แล้ว โอเค คุยครับ เป็นความจริงหรือที่ Bakonawa กำลังจะกลายเป็นหญิงชราและเปลี่ยนแปลงตำนาน ดูเหมือนว่าพวกชาวบ้านมากมายจะโดนจัดการโดยสัตว์ประหลาดตัวนั้น อ๋อ มันจะใช้พลังงานจากดวงจันทร์น่ะเหรอ คืนดวงจันทร์ที่หายไป
ตัว บอสเหมือนรู้สึกว่ามีตัวคล้ายๆดวงจันทร์ ตัวมันอยู่ด้วย
อ๋อ ไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะลังเล เจ้าจงไปถ้ำของ Bakonawa ก่อนที่มันจะทำร้ายพวกเรา ข้ามั่นใจว่าพวกเราไว้ใจเจ้าได้ใช่ไหม เอิ่ม แน่นอน ข้าจะคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านให้เจ้า จากนั้นเจ้าถึงสามารถไปยัง Bakonawa เลคโปรดกำจัดมันเพื่อพวกเราด้วยนะ เรียบร้อย ก็คือตำนานของ Bakonawa นั่นเอง สรุปแล้ว Bakonawa นี่ก็น่าจะ แปลงร่างได้ใช่ไหม แต่ ต้องใช้พลังจากดวงจันทร์ ช่วยในการ เติมพลังของในการฟื้นพลังของมัน อืม เดานะ เดาว่าตอนที่เราไป จัดปาร์ตี้ไปจัดการเจ้า Bakonawa เนี่ย Bakonawa เนี่ยก็จะได้รับพลัง จากดวงจันทร์พอดี แล้วก็ฟื้นคืนพอดี แล้วก็มาสู้กับเรา ประมาณนี้ โอเค ไปจบคลิป